นี่อุ้ยเขียดกำลังโค้มกันครับพี่น้อง นี่ นี่ <laughs> กำลังโค้มกันเอาสิเอาสิเอาเขียดสิเอาเขียดน้อยสิเอาเขียดอีโม
อีโมอีโม
เอาอีโมบ่เอา เอาอีโมได้สนะเออเอาเขียดน้อยนี่เขียดน้อยนี่
อืม ไหนอ่ะ
นี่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 มาคุบแน่นี่ นี่คู่หนึ่งคู่หนึ่งโค้มกันงามๆเลยนี่ นี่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 
เออ
เออ
ว้ายปิ่น
รุดว่ะนั่นน่ะโค้ม
อุ้ย
ได้บ่ได้บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ตรงนี้
ได้บ่ได้บ่ อู้ยเสียซ้ำ
ไม่ไม่อยู่นี่อยู่นี่
เสียละ
เอ้ามันไม่มันไม่ยอมแตกออกจากกันเลยอ่ะ
บ่แล้วเนาะก็ยังว่าเขียดโค้มกันเนาะเอา
ได้แล้ว
ได้แล้ว สวัสดีครับพี่น้องผม ครัวปลาแดกคืนนี้พาพี่น้องมาลอกเก็บเขียดน้อยครับพี่น้องพอดีหัวค่ำนี่ฝนมันตกลงมาครับพี่น้องแต่ว่ากา บ่แห้งบันไดน้ำบ่ลวดย้อน คือสิบ่ได้ไต่กบดอกครับพี่น้อง คือสิแม่นได้เก็บเขียดน้อยล่ะครับพี่น้องเขียดกำลังโค้มกันมาเดี๋ยวเก็บเขียดน้อยน้ำกันครับพี่น้อง คืนนี้ก็สิหนวกหูแหน่จังหน่อยเด้อครับพี่น้อง หนวกหูเสียงเขียดน้อย ถ้าเป็นเสียงอบอบอบสิคายอยู่เด้เนาะ
อบหนึ่งได้ตั้งบักใหญ่
แมงเมากับแมงเมากับพ่อแมงเมา ตามเสียงไปเรื่อยๆครับพี่น้อง
ไม่อีกแล้ว
โคมกันอีกแล้ว <laughs> นี่นี่นี่เอาให้แน่นะเอาให้แน่นะเอาให้แน่ เออ โอ้ย ยินดีเลยวะ ผมว่าผมเห็นของดีแล้วครับพี่น้องนี่ นี่ เบิ่งเอาเด้อครับพี่น้อง นับเมื่อยมันหากินยากเลยนี่ กุจีครับพี่น้องกุจีขี่ควาย <laughs> แม่นเบิดนี่มันเจาะลงโอ้ยขี่ใหม่หนึ่งเจ้าของ มาเบิ่งอันนี้มาเบิ่งอันนี้ มาเบิ่งอันนี้เร็ว <laughs> เดี๋ยวถามแม่บ้านผมก่อนครับพี่น้องว่าเพิ่นเคยกินหรือยังแม่บ้านผมเพิ่นบ่เป็นคนทั้งภาคอีสานครับพี่น้องนี่เจ้าของเคยกินยังนี่
ใครจะไปกินขี้ควายบ้าบอ
<laughs> โมมีแฮนนี่แมงกุจีนี่เห็นบ่นี่มันหมุนอยู่นี่ นี่หมุนยุ่มยุบยุบนี่
หลอกปะเนี่ย
นี่กินได้เด้นี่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 
เฮ้อตัวหรือเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวสิพาเฮ็ดเอาเดี๋ยว
อ้าว แล้วแล้วมันจะไม่เหม็นเหรอไปกินนะ
นี่ โมเมนนี่นี่ละของดี
ไม่ใช่หลอกให้กินนะ
บ้าบอบอบอเดี๋ยวผมไปเอาหวิงมาสอนเอากันครับพี่น้อง ได้มาแล้วได้มาแล้ว กลับเมื่อเอาหวิงลงทุนขนาดเด้อครับพี่น้องกลับเมื่อเอาหวิงเฮียนพุ่น ฝนก็ลิ้นย่อยอยู่เบิดคืนวิธีการเอาครับพี่น้องนี่ เดี๋ยวเสียวหวิง โอ้ยมือหล่นละ นี่เด้อนี่เด้อนี่เด้อ <laughs> นี่เด้อ ส่วนหอบเอาคุณนะแม่นเบิดเด้อ้นี่พวกเนี้ยพุ่น
เอ ย เอาอย่างนี้เลยเหรอ
เออหอบเอาสิแล้ว
อ่า
แม่นเบิดเด้อนี่มันกำลังสีลงดินตัว อืม <laughs> ของสี่แล้วนี่นี่ นี่แม่นเบิดนี่
มันจะไม่เหม็นอีหลีบอก
บ่แม่น ขี้ควายซื่อๆ ขี้ควายก็ มันกินหญ้าโอ้มันลงไปล่างเบิดเลย แต่มันพอแต่หัวค่ำนี่มันยังสิบ่ได้มุดดินดอกนี่ ฮะเอาที่โตมันได้ ไป <laughs> สองกองนี่มาเบิ่งกันว่าสิได้หลายซ้ำใดครับพี่น้องนี่พี่ ไป นี่ละน้ำดีละเลิกอยู่มา ถูออกบาทนี่ครับพี่น้อง ฮอนขี้ควายออกบาทนี่ นี่แหละครับพี่น้อง เอาออกเบิดเลยสิประมาณนี้ละจังไปเลือกเอาอยู่เฮียนเนาะ ไปผลสิมาแล้วไปไป สรุปว่าคืนนี้ได้ของดีสองอย่างนะครับพี่น้องถึงสิบ่ได้กบก็ได้เขียดน้อยนี่ เขียดน้อยแล้วก็
พันเดียวกัน
เขียดน้อยแล้วก็ แมงกุจีครับพี่น้องนี่ เขียดน้อยพุ่นนะโอ้เจ้าของได้หลายกว่าตัวนี้ แพ้แม่บ้านผมอีกแล้วครับพี่น้อง ไอ้เขียดเขียดนี่ผมว่าสิ เออทิ่มไว้คืนหนึ่งก่อนครับพี่น้องให้มันคายสิหัดก่อนเพียมันหัดซั่นดอกมื้อเช้าจังมาเฮ็ดกิน เดี๋ยวว่าสิให้แม่บ้านผมเพิ่นหมกสู่กินแซ่บๆกับ ขัวกุจีว่ามันสิได้หลายได้บ่หลายซ้ำน่าจะได้อยู่ถ้วยน้อยนึงอยู่ครับพี่น้องไป แม่วินนี่ให้ ตอนนี้เวลาเก้าโมงเช้าครับพี่น้อง แม่บ้านผมกำลังขัวแมงกุจีอยู่ <laughs> อันนี้เขียดครับพี่น้องนี่ นี่ที่ได้มาเมื่อคืนนี่แหละถ้วยน้อยหนึง บ่บ่ถ้วยน้อยหรอว่าถ้วยใหญ่อยู่ ตอนแรกว่าสิว่าสิมกครับพี่น้อง แต่ว่าเห็นตื่นสวย อืมตื่นสวยก็เลยว่าสิ ไอ้แกงอ่อม แกงอ่อมน้อยๆเจ้าของ
ค่ะ
อืมถ้าแม่นมกนี่คือสิคือสิบ่ได้กินครับพี่น้องมื้อนี้เพราะว่าแม่บ้านผมเฮ็ดแต่ละเที่ยนี่พุ่นเด้ บ่ต่ำกว่า สองสาม ชั่วโมงพุ่นนะ ก็เลยว่าสิแกงอ่อมกันเป็นจังไดนั่น อ่าสุกยังนี่เป็นคือเป็นสีจะใหม่ใส่ๆมาซิมึงกันนะ อืม มาซิมึงกันนะ เอ้ย เอ้ยตัวใหญ่โพด ฮ้อนๆๆเอาคนๆแน่คนแน่ใหม่แล้วใหม่แล้วใหม่แล้ว อืม อืม อีกหน่อยไข่อีกหน่อยกำลังกำลัง
กำลังไหม้
อืมกำลังกำลังสุก <laughs> สุกเรียบร้อยครับพี่น้อง <laughs> สุจี อืม นี่ แซ่บๆ ผักแกงอ่อมครบ หาไอ้นี่บ่ได้ครับพี่น้องหา ไอ้ยังก็เจะของนี่
ส้มปล่อย
เออผักสมปอยบ่ได้ก็เลยใส่บักขามแทน
มันออกไม่ทัน
มันออกบ่ทัน บักฮุ่งก็สุกอีกแล้ว <laughs> สุกอีกคือเก่าครับพี่น้องนี่ <laughs> โอ้ เสียงลูกชายเพิ่น ยองอีหยังบ่อยู่ใต้บ้านครับพี่น้องพุ่นนะ นู่น พูด <laughs> ลูกชายลาเพิ่นพุ่นนะเออบ้าพลังครับพี่น้องนี่ <laughs> มันเลี้ยวเบิ่งหน้าพร้อมพุ่นน่ะ
เหงียนปะเหงียนมองไหม
เออเลี้ยวเบิ่งหน้าพร้อมแล้วพุ่นนะ <laughs> ใส่แล้วบ่
ไปแล้ว
เบิ่งพี่ครับพี่น้องเขียดหน่อยพุ่นน่ะ หม้อหนึ่งคักๆนี่เนี่ย
ไอ้ยะ
ผักเต้าลงไป นี่ใส่พร้อมกันคือเก่าครับพี่น้องสูตรแม่บ้านผม
ชอบชอบเปื่อยๆ
<laughs> ทุกสิ่งทุกอย่าง ใส่เข้ากันไปเที่ยเดียว ใบบักขามพุ่นน่ะ พอพอไอ้นี่เนี่ยเออเกลี่ยๆเกลี่ยๆประมาณนั้นนะ <laughs> ปิดฝาบาดนี่ มาเดี๋ยวถ่ายกินข้าวสวยนำกันครับพี่น้อง เอาขวดลงให้แหน่ เอาเอาลงครึ่งเดียวพอนี่เอาพอกินพอ
อุ้ยเอาตามอีกเอาตามอีก
เออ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 เดี๋ยวจงไว้ให้แม่พร้อม ไปให้แม่ครับเอื้อยพร้อม
อุ้ยผักไม่ได้เลย
โอ้ผักบ่ได้เลย
ไป
เอายัง
แล้ว
อ้าว อืม เอาไปนี่ก่อน มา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 ครับพี่น้องบาทนี่ พร้อมแล้วพร้อมแล้วเบ้ยแกงอ่อมเขียด <laughs> ก็สิได้กินสวยคือจังผมว่าอีหลีครับพี่น้อง <laughs> มันเป็นบ่ายโมงหรือบุนี่ก็สิได้กิน อืมขอ ลองบักหุ่งก่อนเด้อ อืม หุ่งหวาน อืม ฝนตกแล้วใหม่ๆคือจังแมงวันหลายเด้อเนาะ เอาเอาเอา สดสดสดครับพี่น้อง อืม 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 ฝีมือสุดยอด เขียดน้อยไข่ครับพี่น้องพี่เขียดไข่เด้อว่ามันเขียดธรรมดาเขียดน้อยไข่อือหือ อืมลืมบอกเดี๋ยวฟังซิมเบิ่งแม่ ซิมเบิ่งแม่ จุจีจุจีครับพี่น้อง หากินยากเด้คุมื้อนี่ เป็นไร
อืม หอม
อืม
แล้วก็มันด้วยอ่ะไม่มีกลิ่นขี้ควายเลยอ่ะ
อืมบ่เดียวเนาะอืม
อืม
อืมมัน
คั่วเกลืออร่อยอ่ะ
สุดยอดครับพี่น้อง
อืมคนละอารมณ์กับแมงอีนูนเนาะ
จี อืมคนละคนละรสชาติ
อืม
แต่ตัวใหญ่ๆแกงกับหน่อไม้ส้มแซ่บ อันนี้ตัวมันบ่ใหญ่ปานใดครับพี่น้อง
อืมอร่อยอ่ะ
อืม ถือว่า เป็นของดีอีสานบ้านเฮาอีกอย่างหนึ่งคุมื้อนี้หากินยากแล้วครับพี่น้อง
อืมโคตรมันอ่ะ
เพราะว่าเขาเจ้าบ่ค่อยเลี้ยงวัวเลี้ยงควายกันแล้ว
นี่มันอยู่ทั้งขี้งัวขี้ควายเหรอ
แม่น อยู่แต่ขี้งัวขี้ควายล่ะ
อืม
ถ้าบ่มีขี้งัวขี้ควายก็คือบ่มีกุจี
มันอ่ะ
<laughs> คุมื้อนี้คนก็ ใช้รถไถหลาย แทบจะบ่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายกันแล้ว เนาะแต่ว่าก็ยังมีให้กินอยู่เด้อ ของดีของแซ่บ
อืม
ครั้งหนึ่งต้องลองกินนะ
อืมใช่เพิ่งเคยกินครั้งแรกเลยอ่ะ
อืม ครั้งแรกในชีวิตเลย
อืมก็ไม่รู้ว่ามันไงขี้ควายมันกินได้ด้วย
อืม
ช่วยมันจะสกปรก
เลี้ยว
อืมกินนี่ก่อนเดี๋ยวหมด
พี่ควายมันกินได้หญ้า อืม มันเขียไข่บ่พี่
เออเอา
<laughs> แซ่บคือหยังนี่เขียไข่ อืม อืม หัดอยู่นิดนึง
อืม สมไปเก็บ
บางตัวก็หัดอยู่ หัดอยู่จักหน่อย
สมไปเก็บเดินจนเมื่อย
อืม เมื่อคืนนี่ว่ามัน ตีหนึ่งพุ่นล่ะครับพี่น้อง ตีหนึ่งตีสองพุ่นล่ะ มากัน ฝนไหลหลังพอดีมาหอดฝนตกพอดี พี่นอนแซ่บๆถ้าฝนตกแห้งก็สิได้ไปเก็บกบเขียดดูดอกครับพี่น้องเก็บกบ นี่เดี๋ยวไปไต่กบดอก ได้อยู่ ฝนมันแห้ง ตกไอ้เนี้ยไอ้เนี้ยยุงสี่ล่ะ ตกเข้าไปใส่ไปแล้วเออแดดออกบาดนี่เหา คักอยู่
อืมอันอันเขียดนี้ก็มันโคตรเลย
แซ่บแม่นบ่
อืมมันไข่
ตัวมันใหญ่เด้ เนื้อแซ่บๆเอา นี่ก่อน ลองมาคุมความพี่ อืม อืม ผมอยาก
หาตัวไข่หาตัวไข่
อืม สำหรับคลิปนี้ก็สิไว้ซ้ำนี่ก่อนล่ะครับพี่น้อง มามามากินแกงอ่อมเขียดกับ ขัวกุดจีนน้ำกันแซ่บๆครับพี่น้อง ไปะพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง อือหือ ตัวไข่ ไอ้หมอก็ไปกิน ถึงไง